ครับวันนี้ เราก็จะมา training การใช้งานโปรแกรม GX Works 2 นะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็น ตามนี้นะครับ ซึ่ง GX Works 2 เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ใช้เขียน PLC Mitsubishi ก็เดี๋ยวขั้นแรกเลยก็เดี๋ยวพี่จะสอนตั้งแต่การ new project เลย
ได้
new project เนี่ยขั้นแรกเลยให้เราไปที่ เมนูโปรเจกต์แล้วก็กด new มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เพื่อให้เราเซตว่า PLC ที่เราจะเขียนเนี่ยเป็นรุ่นไหน ทีนี้โต๊ะลองดูที่ข้าง PLC ว่าเป็น PLC รุ่นไหน อันนี้ ของจริงเลยคือเราต้องเช็คที่ฮาร์ดแวร์จริงเลยว่าเป็น PLC รุ่นไหน เพื่อมาเซตโปรเจกต์ของเราให้ตรงกับฮาร์ดแวร์ของจริง
GX 3S นะครับ
ลองอ่านดิมันมีตัวอะไรมั้งมันมีรุ่นมัน
FX 3S
FX 3S ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค FX 3S แสดงว่ามันอยู่ในตระกูล FX CPU ทีนี้โต๊ะก็เปิด GX Works 2นะ แล้วก็ทำตามที่ไปอย่างเงี้ย
ครับผม
โอเค ตอนนี้ถึงหน้านี้ไหม
ถึงหน้า
ถึงหน้านี้แล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยที่ ในช่องที่ตั้งค่า new project เนี่ย ตรงซีรีส์เนี่ยเลือกเป็น FX CPU นะ
FX
แล้วก็ในหัวข้อ type อ่ะเลือกเป็น FX เมื่อกี้เป็น 3S
3S
โอเค เราเลือกเป็น 3S โอเค แล้วก็ Project Type Project Type เนี่ยก็เราเลือกเป็น Simple Project แล้วก็ภาษา language หัวข้อ language ภาษาที่ใช้เขียนเนี่ย เราก็เป็น ladder เพราะส่วนใหญ่ PLC ก็จะเขียนแบบ ladder จากนั้นก็ถ้าเซตได้ตามนี้แล้วก็กดโอเคเลย โอเคพอโอเคเสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่หน้านี้
เดี๋ยวโอ้โหมันเด้งออกเลยครับ
ได้เดี๋ยวรอ
โอเคครับผม
โอเค อันนี้คือเรา new project ได้แล้วนะ แล้วเราอยากรู้ว่าโปรเจกต์ที่เราสร้างมาเนี่ย มันเป็นของ PLC รุ่นไหน เราก็เข้าไปดูตรงหัวข้อ เดี๋ยวนะ มันจะมีอยู่ตรงแถวนี้ ที่ขอดูก่อน พอดีมันมองไม่ค่อยเห็น ไปดูที่โปรเจกต์แล้วมันจะมี PLC type ในหัวข้อ จะมีตรงนี้ นี่ก็ดูได้มาที่ change PLC type ก็ได้แต่เราไม่ได้จะ change มันนะ โอเคเราก็ดูได้ของเราเนี่ยเป็นโปรเจกต์ของ FX3S โอเคทีนี้ก็ new project ก็เสร็จสมบูรณ์